แพทย์จิรเจษฎ์ สุขสุเพิ่มนะคะ ผู้อำนวยการศูนย์มะเร็งไฮฟูค่ะ วันนี้ท่านก็จะมาให้ความรู้นะคะ เกี่ยวกับโรคมะเร็งต่อมลูกหมาก มะเร็งตับ ตับอ่อน ไต และปอดค่ะ คุณหมอคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ ขอถามคุณหมอนิดนึงนะคะว่าผู้สูงอายุส่วนมากมักจะมีปัจจัยเสี่ยงในการเกิดโรคมะเร็งอันดับต้นๆได้แก่อะไรบ้างคะ
พูดถึงโรคมะเร็งในผู้สูงอายุเนี่ยนะครับตัวโรคมะเร็งเองเนี่ยอายุเนี่ยมันเป็นความเสี่ยงของมันอยู่แล้วนะครับเนื่องจากเราเวลามีอายุมากขึ้นเนี่ยก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงของเซลล์ต่างๆในร่างกายเมื่อเซลล์มีอายุมากขึ้นเมื่อเกิดการแบ่งตัวไปเรื่อยๆก็มีการแบ่งตัวผ่าเหล่ามากขึ้นดังนั้นอายุเองความเสี่ยงของมะเร็งโดยทั่วไปอยู่แล้วนะครับซึ่งในโอกาสวันพ่อก็ควรเราโฟกัสกันนะครับที่มะเร็งวัยคุณพ่อของพวกเรานะครับวัยคุณพ่อของพวกเราเนี่ยคือผู้ชายที่สูงอายุมีโอกาสจะเป็นมะเร็งอะไรได้บ้างนะครับจากที่พบกันบ่อยที่เป็นสถิติของประเทศไทยเนี่ยก็ได้แก่มะเร็งตับนะครับมะเร็งของปอดนะครับมะเร็งของต่อมลูกหมากรวมทั้งมะเร็งของระบบลำไส้ครับ
คุณหมอคะแล้วอย่างสาเหตุของคนที่เกิดโรคมะเร็งต่อมลูกหมากนะคะคุณหมอเกิดจากอะไรคะ
คือมะเร็งของต่อมลูกหมากเนี่ยนะครับมันจะต้องแยกกันในผู้สูงอายุกับโรคต่อมลูกหมากโตนะครับในกลุ่มของมะเร็งของต่อมลูกหมากเนี่ยเราเชื่อกันว่าอันที่หนึ่งจะสัมพันธ์กับอายุอันที่สองนะครับก็คือในเรื่องของฮอร์โมนเพศชายยาบางชนิดที่กระตุ้นให้มีฮอร์โมนเพศชายทำงานมากกว่าปกตินะครับรวมทั้งสารเคมีที่เรียกว่าสารก่อมะเร็ง นะครับในกลุ่มของมะเร็งต่อมลูกหมากเนี่ยอาการส่วนใหญ่เนี่ยบางทีอาจจะไม่มีอาการจนกว่าตัวมะเร็งตัวเนื้องอกจะมีขนาดใหญ่ขึ้นนะครับเราสามารถตรวจคัดกรองในเบื้องต้นนะครับในกลุ่มผู้ป่วยที่ไม่มีอาการได้แก่การตรวจสารบ่งชี้มะเร็งในกลุ่มผู้ป่วยอายุที่เหมาะสมซึ่งตรงนี้เนี่ยผู้ป่วยสามารถมาปรึกษากับแพทย์ได้เพื่อกำหนดว่าใครควรจะตรวจในผู้ป่วยที่อายุสูงมากอย่างเช่นเจ็ดสิบปีขึ้นไปในบางครั้งอาจจะได้ประโยชน์น้อยในการตรวจควรจะตรวจในเรื่องของเอ่อค่าอื่นๆหรือสารบ่งชี้ในเรื่องอื่นๆประกอบกันไป
ผู้ป่วยมักจะมีอาการยังไงบ้างคะคุณหมอสำหรับผู้ป่วยโรคมะเร็งต่อมลูกหมากค่ะ
โรคมะเร็งต่อมลูกหมากเนี่ยนะครับก็คือเป็นอาการของการอุดตันต่อมลูกหมากเนี่ยจะเป็นอวัยวะที่มีลักษณะคล้ายก้อนสองข้างอยู่ด้านข้างของท่อปัสสาวะเมื่อมันมีการโตมีการขยายขนาดทำให้ท่อปัสสาวะถูกกดนะครับทำให้ท่อปัสสาวะมันตีบแคบการปัสสาวะจะลำบากต้องมีอาการเบ่ง นะครับเมื่อเป็นมากขึ้นตัวก้อนจะลุกลามออกไปนอกต่อมลูกหมากไปยังต่อมน้ำเหลืองในช่องท้องนะครับและมีการกระจายไปอวัยวะใกล้เคียงเช่นกระดูกเชิงกรานส่วนใหญ่พบมะเร็งต่อมลูกหมากเนี่ยสิ่งที่น่ากลัวคือการกระจายไปที่กระดูกทำให้คนไข้เนี่ยมีการปวดกระดูกมากนะครับโดยทั่วไปแล้วเนี่ยถ้าเราพบเจอมะเร็งต่อมลูกหมากเร็วระยะต้นโอกาสที่จะเกิดการกระจายก็เป็นไปได้น้อยแต่ในปัจจุบันถึงจะเจอระยะที่มีการกระจายไปแล้วเราก็มีการรักษาหลายๆวิธีซึ่งไม่จำเป็นจะต้องเป็นยาเคมีบำบัดแต่เพียงอย่างเดียวครับ
คุณหมอมีวิธีการแนะนำการรักษาสำหรับโรคนี้ยังไงบ้างคะ
ครับในกลุ่มของมะเร็งต่อมลูกหมากนะครับอันที่หนึ่งเนี่ยถ้ามีอาการเกี่ยวกับความผิดปกติเช่นการปัสสาวะที่ลำบากนะครับต้องเบ่งมีเลือดปนเวลาปัสสาวะมีอาการปวดนะครับบริเวณอุ้งเชิงกรานก็ควรจะมาพบแพทย์นะครับเพื่อทำการตรวจได้แก่การตรวจทางทวารหนักเพื่อคลำดูว่าต่อมลูกหมากเรามีขนาดโตผิดปกติไหมมีลักษณะแข็งกว่าปกติหรือเปล่าต่อมลูกหมากที่โตจากโรคต่อมลูกหมากโตซึ่งไม่ใช่มะเร็งจะไม่มีลักษณะแข็งเหมือนมะเร็งต่อมลูกหมาก อันที่สองนะครับก็คือเป็นการใช้ภาพทางการแพทย์ไม่ว่าจะเป็นอัลตราซาวด์นะครับหรือเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์เพื่อประเมินดูว่าก้อนตรงนี้เนี่ยอยู่เฉพาะในต่อมลูกหมากหรือมีการกระจายไปต่อมน้ำเหลืองบริเวณใกล้เคียง หลังจากนั้นเราจะทำการใช้การตรวจชิ้นเนื้อไม่จำเป็นต้องผ่าตัดเข้าไปเอาชิ้นเนื้อสามารถใช้อุปกรณ์สอดเข้าไปทางท่อปัสสาวะโดยที่ฉีดยาชาแล้วก็เอาชิ้นเนื้อมาตรวจได้เพื่อทำการวินิจฉัยว่าเป็นมะเร็ง ร่วมกับการตรวจสารบ่งชี้มะเร็งที่ชื่อว่า พี เอส เอ นะครับซึ่งจะสูงขึ้นมากกว่าปกติในผู้ป่วยที่มีอาการของมะเร็งต่อมลูกหมาก เมื่อได้รับการวินิจฉัยแล้วเราก็ทำการกำหนดแบ่งระยะว่าถ้าเป็นมะเร็งระยะต้นเราอาจจะสามารถตัดออกไปได้หมดเลยด้วยการใส่กล้องนะครับผ่านท่อปัสสาวะหรือการผ่าตัดนะครับด้วยการผ่านทางผนังหน้าท้อง นะครับแต่ในกรณีที่เป็นมากขึ้นก็ต้องเป็นการผ่าตัดร่วมกับการเลาะต่อมน้ำเหลืองบริเวณช่องอุ้งเชิงกรานออกไป ในกลุ่มที่มาเจอก้อนนะครับโชคดีมาตรวจเร็วกลุ่มที่ก้อนขนาดเล็กมากเราอาจจะจำเป็นเราอาจจะไม่จำเป็นนะครับที่ต้องผ่าตัดซึ่งผลการผ่าตัดอาจจะมีผลแทรกซ้อนข้างเคียงเช่นในเรื่องของการกลั้นปัสสาวะลำบากปัจจุบันมีตัวเลือกหลายตัวนะครับเช่นในเรื่องของการฝังแร่รักษาต่อมลูกหมากการผ่าตัดโดยใช้กล้องขนาดเล็กใส่ไปในช่องท้องก็ไม่ต้องลงมีดนะครับหรือถ้าก้อนขนาดเล็กมากในบางครั้งเราอาจจะใช้คลื่นเสียงเพื่อสลายเนื้องอกต่อมลูกหมากได้ในกรณีที่ผู้ป่วยเนี่ยมีข้อห้ามในการผ่าตัดเช่นอายุมากมีโรคประจำตัวที่รุนแรง นะครับนอกจากนั้นเราก็ยังสามารถทำการผ่าตัดผ่านอุปกรณ์พิเศษที่ใส่ทางท่อปัสสาวะจะเห็นได้ว่ามะเร็งต่อมลูกหมากในปัจจุบันนี้เนี่ยการจัดการก้อนมะเร็งเนี่ยค่อนข้างมีเทคโนโลยีที่หลากหลายนะครับผู้ป่วยควรจะมาทำการตรวจคัดกรองหรือกรณีที่มีอาการก็ควรจะมาพบแพทย์เพื่อจะได้วินิจฉัยได้เร็วและวางแผนการรักษา นะครับในกลุ่มที่ตัวโรคมีการลุกลามมีการกระจายนะครับเราก็มีการรักษาที่เป็นมาตรฐานคือยาเคมีบำบัด แต่ปัจจุบันเรายังมีการรักษาด้วยการให้ยาที่ยับยั้งฮอร์โมนนะครับยาที่จับกับที่ผิวเซลล์มะเร็งโดยตรงนะครับอีกหลากหลายชนิด นอกจากนั้นในกลุ่มผู้ป่วยที่มีมะเร็งกระจายไปกระดูกและมีการเจ็บปวดทรมานจากมะเร็งต่อมลูกหมากที่ทำให้ปวดกระดูกเราก็มีการใช้ยาที่เสริมความแข็งแรงของมวลกระดูกเพื่อลดอาการปวดนะครับจากมะเร็งต่อมลูกหมากที่กระจายไปกระดูกได้เช่นกัน
คุณหมอคะอย่างต่อมลูกหมากของเรามีหน้าที่อะไรคะแล้วบางท่านที่เป็นต่อมลูกหมากโตเกิดจากสาเหตุอะไรคะ
ในต่อมลูกหมากก็ทำหน้าที่นะครับผลิตสารคัดหลั่งนะครับที่ทำให้การทำงานของระบบทางเดินปัสสาวะเนี่ยดำเนินไปได้ตามปกตินะครับในกลุ่มผู้ป่วยที่เรียกว่าต่อมลูกหมากโตเนี่ยอันนี้มันเกิดจากการตอบสนองที่เกิดความผิดเอ่อเริ่มเริ่มมีการเสื่อมลงของการตอบสนองนะครับของตัวต่อมลูกหมากต่อฮอร์โมนที่ผลิตทำให้เกิดการโตหรือการขยายตัวนะครับดังนั้นแล้วเนี่ยในเรื่องของการรักษากลุ่มพวกในโรคต่อมลูกหมากโตเราเรียกโรคต่อมลูกหมากโตเนี่ยว่า บี พี เอช นะครับหรือ Benign Prostatic Hypertrophy ภาษาชาวบ้านเราเรียกว่าต่อมลูกหมากโตคำว่าต่อมลูกหมากโตเนี่ยแปลว่าโตเฉพาะเนื้อต่อมลูกหมากและไม่มีลักษณะเป็นมะเร็งจะตรวจค่าสารบ่งชี้ พี เอส เอ ต้องอยู่ในเกณฑ์ปกตินะครับถ้าสาร พี เอส เอ สูงเกินปกติสงสัยมะเร็งต้องตัดชิ้นเนื้อ การรักษาส่วนใหญ่เป็นการรักษานะครับด้วยยาซึ่งประกอบไปด้วยยาสองกลุ่ม ยากลุ่มแรกนะครับจะทำให้ท่อปัสสาวะเนี่ยกล้ามเนื้อของท่อปัสสาวะมันขยายตัวนะครับทำให้ปัสสาวะง่ายไม่ต้องเบ่ง ยากลุ่มพวกนี้ก็คือยาความดันที่เราใช้กันอยู่เนี่ยแหละครับมีผลในการลดความดันไปด้วยกลุ่มที่สองคือยาต้านฮอร์โมนเพศชายนะครับยาพวกนี้จะให้กินเสริมกับยากลุ่มแรกนะครับในกรณีที่กินยาแล้วไม่ได้ผลเราอาจจะใช้วิธีในการทำลายเนื้อต่อมลูกหมากเช่นการส่องกล้องหรือการใช้คลื่นเสียงไฮฟูนะครับเพื่อสลายตัวต่อมเอ่อตัวต้องตัวเนื้อต่อมลูกหมากที่ไปกดทับทางเดินปัสสาวะนะครับในผู้ป่วยบางรายที่ไม่สามารถจะทำการ เอาเนื้อต่อมลูกหมากออกไปได้นะครับด้วยวิธีการมาตรฐานเช่นส่องกล้องนะครับซึ่งผลแทรกซ้อนก็อาจจะมีเช่นในเรื่องของเลือดออก ผู้ป่วยบางรายนะครับไม่สามารถจะ ทนต่อการวางยาสลบได้นะครับหรือเป็นกลุ่มพวกโรคหัวใจอย่างเงี้ยครับก็อาจจะสามารถใช้การรักษาเนี่ยด้วยการปล่อยคลื่นเสียงจากภายนอกร่างกายนะครับเพื่อไปทำให้เกิดความร้อนนะครับความร้อนที่เกิดขึ้นจะทำให้เนื้อต่อมลูกหมากมันเหี่ยวหรือมันก็ยุบตัวลง สามารถจะยืดระยะเวลาที่จำเป็นจะต้องผ่าตัดออกไปได้หรือในบางรายอาจจะทำให้ผู้ป่วยเนี่ยมีอาการสบายอยู่ได้หลายปีโดยไม่ต้องผ่าตัด นอกจากนั้นหลังการทำไฮฟูผู้ป่วยบางส่วนก็อาจจะสามารถลดการใช้ยา หรือลองหยุดยาได้ นะครับก่อนหน้านี้เนี่ยผู้ป่วยมะเร็งต่อมลูกหมากบางคนก็ทุกข์ทรมานจากการปัสสาวะลำบากกินยาก็ไม่ตอบสนองกินยามากความดันต่ำจะผ่าตัดก็กลัวอายุมากตอนนี้พอเรามีไฮฟูเข้ามาก็เป็นทางเลือกหนึ่งนะครับในการรักษา
คุณหมอคะเราของในส่วนของมะเร็งตับแล้วค่ะคุณหมอบางท่านที่ป่วยเป็นโรคมะเร็งตับส่วนมากแล้วจะไม่ค่อยรู้ตัวจะรู้ตัวอีกทีก็ยากต่อการรักษาแล้วปัจจัยเกิดจากอะไรคะคุณหมอ
คำว่ามะเร็งตับนะครับต้องแบ่งให้ถูกต้องว่าเราพูดถึงมะเร็งตับเนี่ยเราหมายถึงเอ่อมันสามารถแบ่งหรือว่ากล่าวความว่ามะเร็งที่อวัยวะเนี่ยนั้นๆเนี่ยอาจจะเป็นจากที่หนึ่งเป็นมะเร็งอวัยวะนั้นๆก็ได้หรือที่อื่นกระจายมา ตับก็เช่นกันนะครับในมะเร็งของตับเราจะแบ่งเป็นสามชนิดได้แก่อันที่หนึ่งมะเร็งของเนื้อตับ อันที่สองมะเร็งของทางเดินน้ำดีที่อยู่ภายในตับ อันที่สามก็คือมะเร็งที่อื่นที่กระจายมาตับ ถ้าเป็นมะเร็งที่อื่นที่กระจายมาตับก็แสดงว่าเป็นระยะสี่ถูกไหมครับก็ไม่สามารถทำการรักษาให้หายขาดได้ แต่ในกรณีของเป็นมะเร็งที่ตัวตับเองนะครับอย่างเมื่อกี้ที่หมอบอกในสองชนิด อันที่หนึ่งมะเร็งเนื้อตับ อันนี้เกี่ยวกับการติดเชื้อไวรัสนะครับโดยเฉพาะไวรัสตับอักเสบ บี ไวรัสตับอักเสบ ซี และภาวะตับแข็ง ไม่ว่าจะเป็นตับแข็งจากการติดเชื้อไวรัสเอง ตับแข็งจากการกินเหล้า หรือภาวะตับแข็งที่เกิดจากอ้วนมีไขมันเกาะตับ เพราะที่ทำให้เกิดการแข็งตัวของเนื้อตับ และกลายเป็นเนื้อตับที่แข็งตัวกลายเป็นมะเร็ง อันนี้เราเรียกว่ามะเร็งของเนื้อตับหรือมะเร็งชนิดเฮปาโตมา มะเร็งชนิดนี้ไม่ตอบสนองกับยาเคมีชนิดฉีดไปเร็ว เหมือนดารานักร้องที่เราชอบได้ยิน นะครับ เพราะอะไร เพราะว่าไวรัสตับอักเสบเนี่ยบางคนเป็นพาหะโดยไม่รู้ตัวครับ เราไม่รู้ว่าวันดีคืนดีที่ท่านจะเติบโตขึ้นมาทำให้ตับอักเสบขึ้นมาตอนไหน นะครับ แต่โชคดีอย่างหนึ่งว่าการที่เรารู้สาเหตุเนี่ยก็คือเกี่ยวกับไวรัสทำให้เราสามารถป้องกันการเกิดมะเร็งตับได้ เนื่องจากมะเร็งตับที่เรียกว่ามะเร็งเนื้อตับเนี่ยเกี่ยวกับไวรัสเนี่ยอย่างน้อย แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเราไม่ติดเชื้อไวรัสตับอักเสบ บี ไม่ติดเชื้อไวรัสตับอักเสบ ซี นะครับ ไวรัสตับอักเสบขอย้อนไปนิดหนึ่งจริงๆแล้วมีไวรัสตับอักเสบนะครับหลักๆเนี่ยก็คือสี่อย่างในประเทศไทยจำง่ายๆว่าติดทางเลือดเหมือนโรค เอช ไอ วี ก็คือไวรัส B กับไวรัส C ติดทางอาหารการกินคือไวรัส A ไวรัส E นะครับ วัคซีนสามารถป้องกันไวรัสชนิด B ที่ติดทางเลือดได้ วัคซีนสามารถป้องกันไวรัสชนิด A ที่ติดทางการกินได้ ดังนั้นถ้าเราทำการให้วัคซีนนะครับ ป้องกันไวรัสตับอักเสบ B ไม่มีความเสี่ยง โอกาสที่เราจะติดเชื้อไวรัสและกลายเป็นมะเร็งตับก็น้อย นอกจากนั้นถ้าเรายังไม่รู้ว่าเรามีความเสี่ยงหรือเปล่า เราก็ควรจะมาทำการตรวจคัดกรองว่ามีภาวะตับอักเสบไหม และเป็นพาหะของไวรัสหรือเปล่า ถ้าเป็นพาหะของไวรัสตับอักเสบชนิด B หรือชนิด C เมื่อก่อนเนี่ยผู้ป่วยต้องใช้การรักษาที่มีราคาแพง ปัจจุบันเนี่ยสำนักงานประกันสังคมก็สามารถให้ผู้ป่วยเนี่ยเข้าถึงยารักษาไวรัสตับอักเสบ C ได้ นะครับ เมื่อผู้ป่วยเนี่ยรับการรักษาไวรัสตับอักเสบ C ให้ดีขึ้น โอกาสจะเป็นมะเร็งก็น้อย ซึ่งในปัจจุบันนี้เนี่ยทางโรงพยาบาลจุฬารัตน์เก้าของเราก็มีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญ สามารถทำการให้การรักษาไวรัสตับอักเสบ C ด้วยยาใหม่ที่เรียกอินเตอร์เฟอรอนได้เช่นกัน
อย่างนี้ถ้าท่านไหนที่ฉีดวัคซีนป้องกันไวรัสตับอักเสบบีแล้วก็มีส่วนป้องกันมะเร็งตับด้วยใช่ไหมคะคุณหมอ
ถูกต้องครับเพราะไวรัสตับอักเสบ บี ทำให้เกิดมะเร็งตับเนี่ยอย่างน้อยก็คือเกือบ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ
แล้วบางท่านที่เป็นโรคมะเร็งตับแล้วสามารถก่อให้เกิดมะเร็งอื่นๆตามมาด้วยไหมคะ
เมื่อกี้หมอยังพูดไม่จบเนาะเราพูดถึงมะเร็งของเนื้อตับนะครับที่เกี่ยวกับไวรัส ส่วนที่สองคือมะเร็งของทางเดินน้ำดีในตับอันนี้ไม่เกี่ยวกับไวรัสนะครับอันนี้เกี่ยวกับการระคายเคืองในทางเดินน้ำดีเช่นพยาธิใบไม้ในตับซึ่งมักจะเจอในคนที่มีประวัติว่ามาจากภาคอีสานกินปลาน้ำจืดสุกๆดิบๆนะครับพวกนี้จะทำให้เกิดตัวพยาธิในร่างกายตัวพยาธิที่จะเกิดการชอนชัยนะครับเข้าไปตามท่อน้ำดีและทำให้เกิดการระคายเคืองกลายเป็นมะเร็งของทางเดินน้ำดีที่อยู่ภายในตับและลุกลามกินเนื้อตับและก็โดนตับทั้งหมด ลักษณะที่เด่นของมะเร็งทางเดินน้ำดีคือทำให้มีตัวเหลืองนะครับตาเหลืองที่เรียกว่าเป็นดีซ่านั่นเอง ข้อแตกต่างในส่วนของการรักษาของสองมะเร็งนี้ก็มีความแตกต่างกัน มะเร็งของเนื้อตับไม่ตอบสนองต่อยาเคมีนะครับมะเร็งของทางเดินน้ำดีมียาเคมีทั้งเป็นยาเคมีชนิดฉีดและยาเคมีชนิดกิน เพื่อใช้ในการรักษานะครับนี่เราพูดถึงการรักษาเชิงการรักษาทางร่างกายทั้งระบบเพื่อชะลอการลุกลามของโรคส่วนการจัดการกับตัวโรคถ้าเราเจอระยะแรกเราก็ผ่าตัด แต่กรณีที่เราผ่าตัดไม่ได้ นะครับหรือก้อนมันใหญ่ มะเร็งเนื้อตับมีวิธีการรักษานะครับกลุ่มแบบใหม่นะครับที่เรียกว่าการอุดเส้นเลือดฝังยาเคมีหรือ ที เอ ซี อี นะครับเป็นการอุดเส้นเลือดที่ไปเลี้ยงเซลล์มะเร็งพร้อมฝังยาเคมีเอาไว้เฉพาะที่ทำให้คนไข้ไม่มีผลแทรกซ้อนจากยาเคมีและสามารถทำให้เซลล์มะเร็งตับเนี่ยตายไปพร้อมกับยา นะครับในกลุ่มที่สองก็คือการใช้พลังงานภายนอกเช่นพลังงานคลื่นเสียงไฮฟูเข้าไปสลายก้อนเนื้องอก นะครับการรักษานี้เป็นการรักษาร่วมกับการรักษาด้วยยาเคมีนะครับหรือยารักษามะเร็งตับแบบที่ออกฤทธิ์ทางร่างกายนะครับตัวไฮฟูเองช่วยให้ก้อนนะครับเติบโตช้าลง ช่วยลดอาการปวดจากก้อนนะครับสามารถทำได้กับตับบริเวณที่เราอัลตราซาวด์มองเห็นนะครับได้แก่ตับด้านซ้ายหรือตับด้านขวาในส่วนที่โผล่พ้นชายโครงนะครับในกรณีที่ผู้ป่วยเป็นมะเร็งตับอันที่หนึ่งผ่าตัดก่อนได้ไหม ถ้าไม่สามารถผ่าตัดได้ก็เป็นการพิจารณาในเรื่องของการฉายกัมมันตภาพรังสี ซึ่งมีผลข้างเคียงค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็ตามมาด้วยการให้ยาเคมีบำบัดหรือยาที่ยับยั้งการเติบโตของเซลล์มะเร็งแต่ละชนิดก็ว่ากันไป ร่วมกับการรักษาเช่นไฮฟูเพื่อทำให้ตัวก้อนมันเติบโตช้าลดอาการปวดจากก้อนมะเร็ง นะครับนอกจากนั้นเมื่อเรารักษาผู้ป่วยแล้วก็ต้องระวังไม่ให้คนใกล้ชิดเนาะเป็นมะเร็งเหมือนผู้ป่วยถ้าผู้ป่วยเป็นมะเร็งตับที่มีความสัมพันธ์กับไวรัสตับอักเสบชนิด บี และชนิด ซี นะครับผู้สมรสก็ต้องทำการตรวจ ถ้าตรวจเจอว่าเป็นพาหะแต่ยังไม่เป็นมะเร็งก็สามารถทำการเข้าโปรแกรมคัดกรองเข้าโปรแกรมตรวจสุขภาพป้องกัน พาหะไวรัสตับอักเสบนะครับกลายเป็นมะเร็งขึ้นมาและถ้ามีการอักเสบของตับก็สามารถทำการรักษาได้อย่างทันท่วงทีนะครับซึ่งในส่วนนี้เนี่ยแผนกทางเดินอาหารและตับแล้วก็แผนกมะเร็งของโรงพยาบาลจุฬารัตน์เก้าเนี่ยสามารถจะให้การดูแลได้ครับ
ค่ะ ในส่วนของมะเร็งปอดล่ะคะคุณหมอมะเร็งปอดนี่เกิดจากสาเหตุอะไรเหมือนกับมะเร็งตับหรือเปล่าคะ
มะเร็งปอดเนี่ยครับจะสัมพันธ์กับการได้รับสารก่อมะเร็งนะครับ ที่เราเจอกันบ่อยก็คือบุหรี่นะครับ อันที่สองเนี่ยก็คือจะเป็นกลุ่มพวกเขาเรียกว่าก๊าซเรดอน มันเป็นกึ่งกัมมันตภาพรังสีที่ฟุ้งกระจายนะครับ ก๊าซเรดอนในสภาพรอบตัวเรามาจากไหน มาจากอุตสาหกรรมที่ขุดแร่ธาตุต่างๆ ขึ้นมาบนพื้นดินนะครับ อันที่สองก็คือสารก่อมะเร็งซึ่งเราได้รับกลุ่มพวกไอระเหยจากอุตสาหกรรมเคมีต่างๆนะครับ เราพบว่าในปัจจุบันนี้เนี่ยมะเร็งปอดชนิดที่เราพบเนี่ยเราพบว่ามันเป็นมะเร็งปอดที่มันไม่เกี่ยวกับบุหรี่ซะเยอะ เราพบว่าเราเจอมะเร็งปอดในผู้หญิงมากขึ้นนะครับ เราก็เลยเชื่อกันว่ามะเร็งปอดเนี่ยน่าจะมีความผิดปกติความกระตุ้นการเกิดจากพันธุกรรมบางชนิดหรือเปล่า ในปัจจุบันเราสามารถตรวจพบแล้วครับว่าเซลล์มะเร็งปอดเนี่ยมันเกิดการแบ่งตัวเองอย่างไวผิดปกติ นอกเหนือการควบคุมของร่างกาย เรารู้แล้วว่ามันเกิดความผิดปกติกับยีนที่ชื่อ อี จี เอฟ อาร์ ยีนที่ชื่อ เอ แอล เค นะครับ เมื่อเกิดการกระตุ้นหรือเซลล์ผิดปกติตามอายุ ก็จะเกิดเซลล์แบ่งตัวอย่างรวดเร็ว รวมตัวกันกลายเป็นก้อน และทำให้กระจายไปทั่วทั้งปอด เกิดภาวะทางเดินหายใจล้มเหลว หรือน้ำท่วมปอด ทำให้ผู้ป่วยเสียชีวิตในที่สุดครับ
คุณหมอคะแล้วอย่างท่านที่สูบบุหรี่มีอัตราเสี่ยงก่อให้เกิดโรคมะเร็งปอดมากกว่าคนธรรมดามากไหมคะ
ครับก็มากกว่า ใช่ครับ คนที่สูบบุหรี่นะครับ ก็จะเสี่ยงทั้งการเกิดมะเร็งปอด เขาเรียกว่ามะเร็งปอดนะครับ ชนิดพิเศษที่เรียกว่า squamous cell นะครับในขณะเดียวกันถึงหยุดบุหรี่ก็จะเพิ่มความเสี่ยง ความเสี่ยงก็ยังมากกว่าประชากรทั่วไป นอกจากจะหยุดบุหรี่ไปประมาณ ยี่สิบ กว่าปี นอกจากนั้นบุหรี่เองเนี่ยไหนก็พูดเรื่องบุหรี่ไม่ได้เสี่ยงเฉพาะมะเร็งปอดอย่างเดียว แต่เพิ่มความเสี่ยงในการเกิดโรคหลอดเลือดหัวใจ ถุงลมโป่งพอง และมะเร็งของทางเดินหายใจส่วนบนด้วยเช่นกัน ดังนั้นในวันพ่อปีนี้ถ้ารักลูกก็ต้องหยุดบุหรี่ จะได้อยู่ดูลูกเติบโตนานๆ คุณลูกก็ต้องหยุดสูบบุหรี่ ไม่อย่างนั้นก็จะไม่ได้อยู่ดูแลคุณพ่อ
ใช่แล้วค่ะ
นะครับ ในส่วนของเอ่อเจ้าบุหรี่กับมะเร็งปอดเนี่ยความสำคัญในปัจจุบันนี้เราพบว่ามันน้อยลงน้อยลงนะครับ แต่กลุ่มที่สูบบุหรี่เนี่ยยังไงก็มีความสัมพันธ์มากกว่าคนทั่วไปแน่ๆ โดยเฉพาะโรคที่ไม่ใช่มะเร็งนะครับโดยเฉพาะหัวใจขาดเลือดเนี่ยน่ากลัวมาก
แล้วอย่างคนที่ไม่สูบบุหรี่ล่ะคะคุณหมอแต่ว่าอยู่ใกล้หรือว่าชีวิตประจำวันมักจะคลุกคลีอยู่กับคนที่สูบบุหรี่อันนี้มีความเสี่ยงไหมคะ
ครับ อันนี้ก็ถือว่ามีความเสี่ยงครับ แต่ว่าต้องอยู่ใกล้เนี่ยในสภาพแวดล้อมที่เป็นห้องปิดนะครับ แล้วก็อยู่ใกล้วันหนึ่งเนี่ยเป็นระยะเวลาพอสมควร ในปัจจุบันเราพบว่ากลุ่มผู้หญิงนะฮะที่ไม่ได้สูบบุหรี่เองหรือเป็น second hand smoker เนี่ยเราพบความเสี่ยงในการเกิดมะเร็งมากขึ้น
ทางอ่าคุณหมอคะอย่างคนที่แบบว่าเอ่อสูบบุหรี่แล้วแบบว่าคือสูบบุหรี่เนี่ยมีความเสี่ยงมากกว่าอยู่แล้วล่ะส่วนคนที่ไม่สูบก็ไม่ควรที่จะไปอยู่ใกล้คนที่สูบบุหรี่
ถูกต้องครับ
ค่ะ
หรือง่ายที่สุดให้คนที่สูบบุหรี่นั่นแหละหยุดซะ
งดดีกว่าใช่ไหมคะ
ใช่ครับนอกจากบุหรี่แล้วเนี่ยพวกก๊าซต่างๆที่เกิดจากควันที่เผาไหม้ควรจะหลีกเลี่ยงนะครับ
คุณหมอมีมีคุณหมอกับผู้ป่วยนี่จะมีอาการอะไรที่บ่งบอกไหมคะว่าเป็นสัญญาณอันตรายแล้วที่เราต้องรีบมาตรวจสุขภาพอะค่ะ
ครับ ครับ อย่างเช่นในเรื่องของมะเร็งปอดนะครับ อาการไอเรื้อรังที่ได้รับการรักษาด้วยยาเกินสี่สัปดาห์เราไม่หาย มีประวัติความเสี่ยงเช่นสูบบุหรี่ติดต่อกันเกินมาเกินสิบปีนะครับ อันนี้ก็ควรจะมาทำการตรวจคัดกรองอย่างน้อยก็ในเรื่องของเอ่อการตรวจเอ็กซเรย์ปอดนะครับ ในปัจจุบันผู้ป่วยที่มีความเสี่ยงว่าเราตรวจเอ็กซเรย์ปอดเห็นความผิดปกติตั้งแต่ก้อนเล็กๆ สามารถ confirm ได้ด้วยการทำเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ และสามารถใช้เข็มอันเล็กๆนะครับ หรือใช้กล้องอันเล็กๆส่องทางหลอดลมเข้าไปตัดชิ้นเนื้อมาดูได้ โดยไม่ต้องผ่าตัดเปิดหน้าอกนะครับ กลุ่มมะเร็งปอดถ้าเราเจอเร็ว เราสามารถทำการรักษาผ่าตัดให้หายขาดได้ แต่ปัญหาคือในปัจจุบันนี้เนี่ยเราก็ยังเจอเคสได้ช้า ผู้ป่วยที่มาเจอหมอส่วนใหญ่จะมาด้วยอาการของมะเร็งที่กระจายไปทั่วไปหมด ทำให้เราเจอมะเร็งระยะสี่เนี่ยค่อนข้างเยอะครับ มะเร็งปอดระยะสี่เนี่ยโดยทั่วไปผู้ป่วยเนี่ยเขามักจะอยู่ได้เฉลี่ยนะครับผู้ป่วยส่วนใหญ่อยู่ได้เฉลี่ยโดยไม่ทำการรักษาอาจจะประมาณ สี่ถึงหก เดือนนะครับนั่นคือพูดถึงมะเร็งระยะที่สี่
ค่ะ
เช่นมีการกระจายไปเยื่อหุ้มปอดกระจายออกไปอวัยวะอื่น
ค่ะ
ในปัจจุบันด้วยเทคโนโลยีในการรักษาเนี่ยครับเราสามารถทำการตัดชิ้นเนื้อวิเคราะห์ผลให้ยาเคมีบำบัดจะทำให้ผู้ป่วยเนี่ยมีชีวิตได้ยืนยาวมากขึ้นอย่างน้อยก็ประมาณ หกถึงสิบสอง เดือน
ค่ะ
แต่เราพบว่าในปัจจุบันนอกจากยาเคมีบำบัดแล้วนะครับเราก็มีเทคโนโลยีในการรักษาใหม่ก็คือการรักษาที่พันธุกรรมที่ผิดปกติของเซลล์มะเร็งนะครับเคยได้ยินเรื่องของการรักษามะเร็งปอดระยะที่สี่ด้วยการให้ยากินไม่ต้องใช้ยาฉีดไหมครับ
เคยได้ยินมาเหมือนกันค่ะ
ครับ ที่โรงพยาบาลจุฬารัตน์เก้าของเราเนี่ยนะครับก็เริ่มมีทางเลือกในการรักษามะเร็งปอดแนวใหม่ด้วยการใช้ยาชนิดกินนะครับเป็นยาเม็ดทดแทนยาเคมีบำบัดนะครับมาเป็นระยะเวลาประมาณอย่างน้อยเนี่ยหนึ่งปีกว่าแล้วนะครับเนื่องจากว่าเราพบว่าเซลล์มะเร็งต่างๆเนี่ยที่เป็นมาจากมะเร็งปอดเนี่ยมันจะมีความผิดปกติเรื่องของยีนที่เมื่อกี้หมอพูดถึงแล้วก็คือยีน อี จี เอฟ อาร์ และยีน เอ แอล เค นะครับโดยที่เซลล์ปกติไม่ได้มีความผิดปกติตรงนี้
ค่ะ
ดังนั้นถ้าเราสามารถหายาซึ่งไปจับกับเซลล์ที่ผิดปกติพวกนี้ได้โดยตรงก็จะทำให้เซลล์ปกติไม่กระทบกระเทือนจากยานะครับทำให้ในปัจจุบันเนี่ยเราสามารถเอาชิ้นเนื้อของมะเร็งปอด ไปตรวจนะครับที่เรียกว่าตัวรับ อี จี เอฟ อาร์ ตัวรับ เอ แอล เค ได้ ถ้าผู้ป่วยตรวจตัวรับ อี จี เอฟ อาร์ หรือตัวรับ เอ แอล เค ให้ผลบวก เราสามารถให้ผู้ป่วยกินยาเม็ดวันละเม็ด ก็จะสามารถควบคุมโรคมะเร็งปอดได้นะครับ และเพราะว่าการตอบสนองของกลุ่มผู้ป่วยเนี่ยที่ตรวจพบตัวรับ และใช้ยาที่เฉพาะเจาะจงกับโรคเนี่ยมีโอกาสตอบสนองมากขึ้นถึงประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เทียบกับการรักษาด้วยยาเคมีแบบเดิม ซึ่งทำลายทั้งเซลล์มะเร็ง ทำลายทั้งเซลล์ปกติ ในกลุ่มผู้ป่วยซึ่งตรวจไม่พบตัวรับ อี จี เอฟ อาร์ ก็อาจจะสามารถใช้ยากินพวกนี้ได้เช่นกัน โดยไม่ต้องใช้เคมี แต่ประสิทธิภาพอาจจะไม่แตกต่างกันกับยาเคมี นะครับ ในทางกลับกันในผู้ป่วยที่ได้รับยาเคมีไปแล้ว ตัวโรคควบคุมได้มีการสงบ ผ่านไประยะเวลาหนึ่ง ตัวโรคมีการลุกลามขึ้นมาใหม่ เราก็สามารถใช้ยากินที่เรียกว่ายาต้าน อี จี เอฟ อาร์ นะครับ ให้ต่อจากเคมี เพื่อทำให้ผู้ป่วยเนี่ยมีชีวิตยืนยาวอยู่ต่อไปได้อีกหลายเดือน หรือไม่เกิดความเจ็บปวดทรมาน เนื่องจากผลของตัวโรคที่ทำให้คนไข้เหนื่อยนะครับ การตรวจทั้งหมดที่หมอพูดมาถึงพูดมาทั้งหมดนะครับ ในเรื่องของการตรวจมะเร็งปอดอย่างครบวงจรเนี่ยที่โรงพยาบาลจุฬารัตน์เก้าของเรานะครับ โดยศูนย์มะเร็งนะครับ และแผนกอายุรกรรมโรคปอด ก็มีการทำงานประสานกันตั้งแต่ในเรื่องของการตรวจอาการไอผิดปกติ อาการทางเอ่อเรื่องของทางเดินหายใจที่สงสัยมะเร็ง เมื่อทำการตรวจแล้วท่านแพทย์นะครับ อายุรแพทย์โรคปอดก็สามารถทำการตรวจได้ทั้งการส่องกล้องนะครับ การเจาะชิ้นเนื้อโดยใช้เอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์เป็นตัวนำ ไม่ต้องไปเปิดหน้าอกอีกแล้วนะครับ เมื่อได้ผลการตรวจชิ้นเนื้อกรณีถ้าเป็นมะเร็งระยะต้น เราก็สามารถผ่าตัดออกได้โดยความร่วมมือของศัลยแพทย์ศัลยกรรมทรวงอก ในกรณีที่โรคเป็นมากไม่สามารถทำการผ่าตัดได้นะครับ ในปัจจุบันนี้ต่อให้เป็นมะเร็งปอดระยะสี่ เรามีผู้ป่วยเนี่ยซึ่งมีชีวิตอยู่ได้อย่างปกติประมาณ สองถึงสาม ปีนะครับ เจอมากขึ้นเอ่อพบได้เรื่อยๆนะครับ เพราะว่ายากินพวกที่เป็นยารักษามะเร็งปอดพวกนี้ผลข้างเคียงก็จะมีแต่กลุ่มพวกมือแห้ง ตัวแห้ง ไม่ได้ทำให้เกิดอาการคลื่นไส้อ่อนเพลีย เหมือนยาเคมีบำบัดชนิดฉีดในรุ่นแรก และในปัจจุบันเมื่อกี้หมอพูดถึงยาต้าน อี จี เอฟ อาร์ ยาต้าน เอ แอล เค เราอาจจะมียาต้านยีนกลุ่มที่ สอง สาม สี่ มากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นในอนาคตเราอาจจะมียารักษาผู้ป่วยมะเร็งปอดเนี่ยมากไป เจ็ดแปด ตัว ผู้ป่วยอาจจะมีชีวิตอยู่ได้เอ่อ เจ็ดแปด ปี เหมือนมะเร็งเต้านมสบายๆ เพราะอย่างมะเร็งเต้านมในผู้หญิงเนี่ยปัจจุบันเรามียาเคมีบำบัดมาตรฐาน ยาต้านฮอร์โมน ยาต้านตัวรับที่ผิวเซลล์นะครับ หลายชนิดผู้ป่วยสามารถรับยาไปได้อย่างน้อยเนี่ยประมาณเอ่อ ห้าถึงหก ระดับ ก็คือใช้ยาเคมีสูตรที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ผู้ป่วยมะเร็งปอดโทษนะครับ มะเร็งเต้านมระยะสี่ ถึงมีการกระจายอาจจะอยู่ได้นานเป็น สาม ปี ห้า ปีได้สบายๆครับ เพราะฉะนั้นการรักษามะเร็งในปัจจุบันเนี่ยผลการรักษาดีกว่าที่ เอ่อในสมัยก่อนมาก อันที่สองที่สำคัญคือผลข้างเคียงมันต่ำมาก เนื่องจากเรามีทางเลือกในการรักษาหลายๆอย่าง แต่ขอให้ผู้ป่วยเนี่ยมาพบแพทย์ให้เร็ว เพราะมะเร็งเนี่ยถ้าเรารู้เร็วรักษาได้ และมีโอกาสหายขาดนะครับ ซึ่งทั้งหมดเนี่ยคุณสามารถมารับการบริการได้ที่ศูนย์มะเร็งนะครับ และศูนย์สุขภาพแผนกอื่นๆของโรงพยาบาลจุฬารัตน์เก้าครับ
สุดท้ายนี้นะคะอยากจะให้คุณหมอนะคะช่วยแนะนำเกี่ยวกับวิธีการดูแลสุขภาพให้แข็งแรงแล้วก็มีสุขภาพดีค่ะ
สุขภาพดีปลอดภัยมะเร็งอันที่หนึ่งก็ต้องเลี่ยงปัจจัยเสี่ยงที่ทำให้เป็นมะเร็งนะครับ อาหารที่กิน อาหารที่ใส่สีฉูดฉาด ใส่สารผสมถนอมอาหารที่ทำให้มันไม่บูดไม่เสีย มันเป็นสารเคมีที่เป็นสิ่งแปลกปลอมนะครับ ก็ควรจะทานรับให้น้อยที่สุด เนื้อหมูเนื้อสัตว์ที่มีสีแดงมากกว่าปกติต้องระวัง นะครับ อันที่สองก็คือในเรื่องของชนิดของอาหาร อาหารที่ทำให้เราอ้วนมากนะครับ ไขมันสูงเกินไปนะครับจะทำให้เรามีความเอ่อความอ้วนนะฮะสัมพันธ์กับการเกิดมะเร็ง หรือคนอ้วนถ้าป่วยก็จะหายช้า รักษาสุขภาพให้ดี กินให้เหมาะอย่าให้อ้วนและออกกำลังกายนะครับ สารก่อมะเร็งที่รับไปโดยตรงอีกอย่างหนึ่งเช่น ควันที่เกิดจากการปิ้งย่างในอาหารนะครับ ถ้ามีความเสี่ยงเช่นประวัติมะเร็งในครอบครัวสูบบุหรี่ ควรจะลดละเลี่ยง นะครับ นอกจากนั้นก็คือในเรื่องของการเช็คสุขภาพนะครับ โดยมาพบแพทย์โรคมะเร็งหรือแพทย์อายุรกรรมที่แผนก check up แผนกตรวจสุขภาพ ที่โรงพยาบาลจุฬารัตน์เก้าเพื่อวางแผนในการตรวจสุขภาพของผู้ป่วยแต่ละราย นอกจากนั้นถ้ามีอาการที่สงสัยมะเร็งนะครับ เช่น อาการผิดปกติทางเดินหายใจ ไอนะครับเรื้อรังเป็นเวลานานไม่หาย มีไฝ มีหูด มีปานที่มีก้อนโตผิดปกตินะครับ มากหรือสีเปลี่ยนไป ขนาดของไฝของปานโตผิดปกติ ควรมาพบแพทย์ก่อน อาการในเรื่องของผอมน้ำหนักลดเบื่ออาหารนะครับ มากกว่าปกติ และมีเลือด มีหนอง มีน้ำ ออกจากอวัยวะที่ไม่ควรมี เช่น เลือดออกจากบริเวณหัวนม โดยไม่มี ประวัติมาก่อน หรือมีอาการ หรือไม่ต้องมีอาการเจ็บ ไม่มีการอักเสบ ต้องระวังว่าเป็นมะเร็งเต้านมหรือเปล่า เลือดออกจากช่องคลอด ต้องระวังในเรื่องของมะเร็งปากมดลูกหรือเปล่า ถ้ามีอาการผิดปกตินะครับ มาพบแพทย์ อย่ารอ อย่าคิดเอง ถ้ามาตรวจแล้วไม่มีอาการอะไรที่มันเป็นข้อผิดปกติก็สบายใจ ถ้าผิดปกติเขาเรียกรักษาให้ไวนะครับ ก็จะรักษาได้หายขาดนะครับ สุดท้ายถ้าเป็นมะเร็งแล้วนะครับ ก็ควรจะมาพบแพทย์โรคมะเร็ง ไม่ว่าจะมาจะวินิจฉัยที่ไหน หรือสงสัยว่าจะเป็นหรือเปล่า ที่ศูนย์มะเร็งของโรงพยาบาลจุฬารัตน์เก้าสามารถให้คำตอบได้ตั้งแต่ในเรื่องของการตรวจวินิจฉัย การวางแผนการรักษา เอ๊ะ ต้องผ่าตัดอย่างเดียวหรือเปล่า มีทางเลือกอื่นไหมนะครับ ในกรณีที่รักษาไปแล้ววิธีมาตรฐานไม่ได้ผล การรักษาทางเลือกอื่นๆ เช่นการทำไฮฟูนะครับ เช่นการให้ยาชนิดที่ไม่ใช่ยาเคมี สามารถมาทำการปรึกษาได้ครับ
ค่ะวันนี้ก็ได้รับความรู้นะคะเกี่ยวกับมะเร็งต่อมลูกหมากนะคะมะเร็งตับตับอ่อนไตและปอดกันไปแล้วนะคะสำหรับท่านไหนนะคะที่มีอยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะก็ปรึกษาได้นะคะที่ศูนย์ไฮฟูนะคะ
ถูกต้องครับ
ของโรงพยาบาลจุฬารัตน์เก้านะคะแล้วก็วันนี้นะคะต้องขอขอบคุณนะคะนายแพทย์จิรเจษฎ์สุขสุเพิ่มนะคะผู้อำนวยการศูนย์มะเร็งไฮฟูของโรงพยาบาลจุฬารัตน์เก้าด้วยนะคะขอบคุณมากๆค่ะ
ครับ สวัสดีครับ